ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ AriaDreadnought นะครับรุ่น AF280BS นะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เก่านะของ Area นะครับก็ นะครับตัวนี้ก็เป็นทรง OM นะครับขนาด 40 นิ้วนะครับสเปคไม้ตัวนี้ก็เป็น Top Solid Spruce ไม้หน้าแท้นะครับสี TobaccoSunburst นะครับ แลกเกอร์เงาสวยงาม back side เป็นมอร์กานีครับ แลกเกอร์ก็เงาสวยงามรอยน้อยนะครับ เงาใสในแลกเกอร์นะครับ คอนะครับเป็น มอร์กานีครับลูกบิดนะครับแบบปิดนะครับหมุนด้วยมือทุกตัวครับเงาสวยงามนะครับโลโก้ serial กับเลขรุ่นจะอยู่ด้านหลังหัวนะครับโลโก้ประมาณนี้นะครับ AriaDreadnought นะครับ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ bridge ไม่อ้าท้องไม่ป่อง fingerboard สภาพสวยนะครับ fret นะครับก็แทบไม่สึกเลยนะครับเหลือใช้งานได้อีกนานนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายใหม่เบอร์ 11 นะครับ touching อยู่ประมาณ 2.5 ได้นะครับตัวนี้ touching ต่ำเล่นง่ายนะครับตามเสียงก็เปิดดีครับเสียงใสดังกังวานครับเบสก็โอเคเบสออก คมชัดดีครับ มีความพุ่งใสดีครับ นะครับ fingerstyle ก็เหมาะเลยครับ strum ก็โอเค strum ก็ดีครับ ขอบคุณครับ